สวัสดีครับพบกับผมไบร์ทนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ ในเกมเป็นเกมแนววางแผน โอเคงั้นเรามาเล่นกันดีกว่า เอ๊ะอะไรอะ ช่วงแรกจะเป็นการของนะครับ โอเค จึ๊บจึ๊บ เอาคนนี้กล่อง ชื่ออะไร เฮงเตอร์
There's the executive terminal. I bet they're writing gripping TPS reports on that.
อ่ะเอามากล้อง ใคร
Good job. You've got the site list.
กดผิด เคลียร์ อ่ะคนนี้กล่องปิดประตู ส่วนนี้อยู่นี่
Investigating the area.
Alarm level 1.
โอเค คนยัง
Looking around.
อันนี้ ให้มาคนนี้ พอนี้ให้มาคนนี้แทน คนนี้มีกล้องแต่ก็ใครไม่ได้
Warning.
กลับไปคนนี้กล่อง เนาะ คนนี้ปลอดภัย ไม่ใช่เลยโอเค ข้าม
Investigating the area.
โอเคอันนี้ปลอดภัย ภาค โอเคประตูเปิด ก็ไม่มีคีย์การ์ดเพราะว่า คีย์การ์ดมันไปอยู่กับตรงนั้น ตอนนี้คุณยะออกยาก
Looking around.
เลเวล2เอาไงดี คุณนี้ไปทางนี้ได้ มันก็ดูดีๆ อันนี้คือจุดหมายของเรา แต่ก็กลับให้ครบ อันนี้